มดขึ้นหมดแล้ว แดนโพสต์ภาพคู่แพทตี้พร้อมแคปชั่นหวาน โดนแซวสนั่นไอจี ถ้าพูดถึงคู่หวานของวงการบันเทิงไทย คงจะไม่มีใครไม่นึกถึงคู่ของนักร้องหนุ่มชื่อดัง แดนวรเวชกับหวานใจสาว สวยหน้าใสแพทตี้อังศุมาลิน คู่รักต่างวัยที่ถึงแม้จะคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี แต่ความหวานของคู่นี้ก็ไม่มีลดเลือนลงแม้แต่น้อยเดียว ยังคงมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันเป็นประจำ อย่างก่อนหน้านี้หนุ่มแดนก็เพิ่งจะโพสต์ภาพแพทตี้แจกรอยยิ้มสดใสในระหว่างที่จับมืออีกฝ่าย พร้อมระบุข้อความใต้ภาพอวยพรวันเกิดแฟนสาวว่า จะจับมือหนูไว้เพื่อมองรอยยิ้มและตารูปสระอิที่มีความสุขของหนูแบบนี้ตลอดไปนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แฮชแท็ก Happy Birthday Patty สองพันยี่สิบ จนแฟนคลับอดแซวไม่ได้ว่า ถ้าพูดประโยคนี้แล้วมีแหวนด้วย ก็คือขอแต่งงานได้เลยจ้า ล่าสุด เลิฟซีนหวานต่อไม่รอแล้วนะ โดยแดนได้โพสต์ภาพคู่แพทตี้ ขณะที่ถ่ายกับเค้กบลูเบอรี่พร้อมระบุข้อความบรรยายว่า จะสั่งของหวานเยอะแยะทำไม เมื่อมีเธออยู่ข้างกายแล้วทั้งคน แฮชแท็กเฉียบมะ งานนี้แฟนๆก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาคอมเมนต์แซวรัวๆว่า มดขึ้น ไอ จี หมดแล้วพี่แดน ถ้าจะสวีทกันขนาดนี้ไม่ต้องมีเค้กก็ได้จ้า บอกเลยว่ายอมใจในความหวานของคู่นี้จริงๆ ทำเอารุ้นอยากให้ทั้งคู่มีข่าวดีไวๆเลยล่ะค่ะ